สวัสดีสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนะยุนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับโอ้โหวิลล่าเนี่ยมีสะดุ้งแน่ๆครับนิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมจ่ายค่าโบนัสล่อคูตินโญ่ครับเข้าถ้ำสาลิกาดงนะครับ สปอร์ตครับสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญาเนี่ยระบุว่านิวคาสเซิลครับพร้อมควักเงินก้อนพิเศษครับเป็นจำนวนหนึ่งล้านปอนด์ให้กับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับเพื่อโน้มน้าวให้เขาเนี่ยไปสวมเสื้อสาลิกาดงครับหลังจากตอนนี้เนี่ยคูตินโญ่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับวิลล่าสุดๆนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพร้อมจะจ่ายเงินพิเศษให้กับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับเป็นจำนวนหนึ่งล้านปอนด์นะครับประมาณสี่สิบสี่ล้านบาทนะครับเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาเนี่ยมาอยู่กับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานของสปอร์ตครับสื่อกีฬาชื่อดังของแคว้นกาตาลุญญานะครับ เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาคูตินโญ่ครับย้ายจากบาร์เซโลนาเนี่ยมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าสิงห์พังงาดครับด้วยสัญญายืมตัวนะครับจากจากจนกระทั่งนะครับจบฤดูกาลนี้พร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดครับซึ่งเขาเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับทำไปแล้วสี่ลูกนะครับกับสามแอสซิสต์ครับจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกสิบนัด จนทำให้เริ่มมีการพูดถึงความเป็นไปได้ครับที่แอสตันวิลล่าเนี่ยจะใช้ออปชั่นซื้อขาดเขาเอานะครับ อย่างไรก็ตามครับเป็นที่เชื่อกันว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยอาจจะไม่สามารถจ่ายค่าตัวหรือค่าเหนื่อยของคูตินโญ่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลครับก็เริ่มพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะเอาดาวเตะชาวบราซิเลียนเนี่ยไปร่วมทัพบ้างแล้วนะเหมือนกันหลังจากเชื่อว่าคูตินโญ่จะเป็นฟันเฟืองสำคัญให้เขาเนี่ย โอ้โหซึ่งสถานการณ์ทางการเงินตอนนี้นะนิวคาสเซิลพร้อมจ่ายค่าตัวของคูตินโญ่ได้สบายๆครับมากกว่าแอสตันวิลล่าแน่นอนและว่ากันว่าบาร์เซโลนาก็จะไม่ยอมลดค่าหัวของอดีตแข้งลิเวอร์พูลแม้แต่นิดเดียวด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเงินจำนวนหนึ่งล้านปอนด์ครับที่นิวคาสเซิลพร้อมจะจ่ายนั้นนะสปอร์ตนะครับระบุว่าเป็นเหมือนเพียงแค่ค่าโบนัสเท่านั้นนะครับและยังไม่รวมถึงค่าเหนื่อยนะครับที่คูตินโญ่จะได้รับแต่อย่างใดนะครับโดยเดิมทีเนี่ยคูตินโญ่ได้รับค่าเหนื่อยจากบาร์เซโลนาสูงถึงสัปดาห์ละ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านบาทไทยเลยทีเดียวนะครับโอ้โหต่ออาทิตย์นะครับ ต่ออาทิตย์เนี่ยคูตินโญ่ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านบาทนะครับถือว่าเป็นรายเยอะมากๆนะครับแต่แล้วตอนนี้ฟอร์มเขาแจ่มด้วยนะครับถ้าวิลล่าเนี่ยไม่รีบปิดดีลนะผมว่านิวคาสเซิลจะซื้ออีกแล้วนะตอนนี้มีแต่ทีมแย่งๆทั้งอาร์เซนอลด้วยนะครับทุกคนคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดๆค่ำๆครับสวัสดีครับ